สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่องพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่องพยอมก็จะพาเพื่อนๆมาตอนกิ่งของ เล็บครุฑลังกาเล็บครุฑลังกานะคะ ใบไม้ถ้วยนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าใบของเขานะคะจะเป็นถ้วยเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นถ้วยสามารถที่เราจะมาใส่ฉะ ใส่ของกินแห้งๆได้นะคะขนมทอดขนมขบเคี้ยวได้นะคะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ เป็นถ้วยเลยนะคะ เป็นใบไม้ที่สำหรับทำภาชนะได้นะคะก็มีอยู่ สถานที่หนึ่งนะคะ น่าจะเป็นแถวๆนี่ค่ะจะเป็นถ้วยลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่สมุทรสงครามหรือเปล่านะคะ ก็จะมีนะคะมีการ ที่ เขาใช้ใบของเล็บครุฑลังกานี้นะคะ เอามา ทำเป็นของใช้เป็นภาชนะใช้ใส่ ของทอดของขบเคี้ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้บาลังพยองก็จะมาลองตอนดูนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยตอนนะคะเคยแต่ ตัดกิ่งปักชำ ได้แต่ไม่เท่าที่ควรนะคะเมื่อปีที่แล้วทดลองนะคะ ก็คือ ใบเขาเหลือง ไม่เจริญเติบโตนะคะแล้วก็ จะเหี่ยวง่ายดูแลยากนะคะก็เลยจะมาทดลองตอนในปีนี้ดูนะคะ ก็ได้ผลเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาต้อง รอลุ้นกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตอนแบบนี้นะคะ เราก็จะมาใช้น้ำยามหัศจรรย์นะคะคือกะปินะคะกะปิละลายน้ำทำเป็นน้ำยาเร่งรากนะคะ แล้วเราก็จะใช้ ตุ้มตอนเหมือนเดิมนะคะ ตุ้มตอนขุยมะพร้าวแช่น้ำ สามคืนนะคะ ในระหว่างสามวันสามคืนนั้นก็ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ เพื่อให้สารเทนนินที่อยู่ในมะพร้าว เป็นสารฝาดฝาด ที่จะทำให้ รากของเขานี้ก็จะมีปฏิกิริยาที่เกิดยากนิดนึงนะคะถ้าเราล้างซักก็จะ เกิดง่ายกว่า ที่เราไม่ได้ล้างนะคะ สาย cable tie ยี่ห้อนี้ไม่ดีเลย อ่าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ตอน ต้นเล็บครุฑ เล็บครุฑลังกานะคะนี่ค่ะ ก็จะตอนแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยก็ตอนได้ทั้งหมดสิบกิ่งนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาตอน เล็บครุฑลังกานะคะ ใบไม้แบบถ้วยๆนะคะนี่ค่ะ ใบเขาจะเป็นถ้วยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้วยสวยด้วยนะคะ เป็นถ้วยเป็นโถแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ